สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม การทำนายนี้จะมีผลครอบคลุมในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ นี่เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง นี่คือดวงโดยรวมนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูในเรื่องหน้าที่การงานให้กับชาวราศีธนูกันก่อนเลยดีกว่า ว่าในเรื่องหน้าที่การงานของชาวราศีธนู ในช่วงเดือนมีนาคม หกสี่ เนี่ย การงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง การงานของชาวราศีธนูนะ ค่อนข้างที่จะต้องฝ่าฟันเล็กน้อยนะคะ ในช่วง ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เพราะว่าอุปสรรคของคุณยังเยอะอยู่นะ ซึ่งอุปสรรคในที่นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นเจ้าคนนายคน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคุมลูกน้อง ลูกน้องไม่เชื่อฟัง ลูกน้องดื้อมากขึ้น แล้วก็ถ้าหากว่าใครทำงาน เป็นพนักงานบริ เอ่อ เป็นพนักงานประจำที่เกี่ยวข้องกับงานบริการเนี่ย จะค่อนข้างมีปัญหาได้ง่ายเกี่ยวกับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้ หรือว่าพูดคุยแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่เข้าใจ หรือใครก็ตามที่ดีลงานกับชาวต่างชาตินะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างมีปัญหา แต่ถ้าถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหม มันก็จะผ่านไปได้ เพียงแค่ว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันเสียเวลาในการพูดคุย เสียเวลาในการดีลงาน หรือว่ามันยากในช่วงแรกๆ แล้วมันจะดีเอาในช่วงท้ายๆเดือนนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมาดูในเรื่องของการเงินให้กับชาวราศีธนูนะคะ การเงินของชาวราศีธนูไพ่บอกว่ามันจะดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแหละ การเงินของคุณถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่เพียงแค่ว่า เอ่อ มันเหมือนกับว่าได้เงินมาแล้วคุณต้องเอาเงินที่ได้เนี่ยไปแก้ไขกับปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ หรือว่า support คนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือเรียกง่ายๆ คือบางคนเนี่ยอาจจะได้เงินมาแล้วก็ต้องแบ่งส่งไปให้กับคนทางบ้าน เพื่อเป็นการ support ผู้หลักผู้ใหญ่อีกทีนึงนะคะ การเงินของชาวราศีธนูเนี่ยก็ยังถือว่า ยังต้องคิดต้องไตร่ตรองต้องพิจารณาเวลาที่จะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะยังต้องคิดมากสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะมีปัญหา แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่คิดอยากจะต่อเติมเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะ หรือไม่คิดก็ตาม คุณจะได้เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นการซ่อมแซมของในบ้านเสียหาย หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้งานใหม่แล้วจำเป็นต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัย เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้เป็นจำนวนมากนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันจะถึงขั้นเดือดร้อนไหม ก็ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนนอกจากว่าคุณขี้เกียจเอง ชาวราศีธนูถ้าคุณขี้เกียจเงินก็จะไม่ค่อยเข้ากระเป๋าสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงเดือน เอ่อมีนาคมนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพให้กับชาวราศีธนูนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะไพ่บอกว่าตอนนี้คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อมือตั้งแต่ข้อศอกไปถึงข้อแขนอาจจะมีปัญหามือชาหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้ผิวหนัง แต่เราจะเน้นไปในเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อาจจะมีอาการแพ้ฝุ่นแพ้ เอ่อแพ้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความรำคาญใจ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า แล้วก็ช่วงแขนจะมีปัญหาเยอะหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรให้กับชาวราศีธนูได้รับรู้ ไพ่ที่เราจับได้นะคะคือไพ่ใบนี้ Love Life คือเขากำลังบอกว่าให้คุณเนี่ยแฮปปี้กับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆในการที่คุณต้องเจอกันแล้วแต่ปัญหาที่มันเคยยุ่งยากลำบากใจเนี่ยคุณจะได้รับการแก้ไขแก้ปัญหาในอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นให้แฮปปี้ในทุกๆวันเวลาที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่อย่าซีเรียสอย่าเครียดอย่าหน้ามุ่ยจนเกินไปนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีธนูในเรื่องของความรักกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าไพ่สักครู่นะคะ เรามาดูซิว่าชาวราศีธนูคนโสดไหนดูซิว่าคนโสดดวงความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คนโสดในช่วงนี้ The Lover เรามองว่าคุณมีเกณฑ์ Happy in love เอ่อ lucky in love พูดผิดขอโทษที คือคุณมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะแฮปปี้สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการที่ว่ามีเข้ามาแบบปุบปับหรือว่าพบรักแบบกระทันหันถูกอกถูกใจกันแบบกระทันหันนะคะ คนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะไปตกหลุมรักใครบางคนแบบง่ายๆ ทั้งๆที่ตัวเราเองอาจจะยังไม่ได้ ไม่คาดคิดว่ามันจะมีคนที่ ถูกสเปคเราขนาดนี้เข้ามาในชีวิต ซึ่งคนคนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องเบรกความรู้สึกของเรา ให้ให้ให้ดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาแสดงว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ไม่โสด การที่คุณจะเข้าไปในชีวิตเขาเนี่ย ถ้าคุณเลือกที่จะคุยกับเขาเนี่ย ถึงแม้คุณจะตกหลุมรักมากสักเท่าไหร่ก็ตาม ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเจ็บภายหลังได้ เพราะว่าถ้าเขาจะคุยกับเรา เขาจะยังมองเราในรูปแบบของตัวเลือก เขาไม่ได้เอาเราเข้าไปเป็นตัวจริงนะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมานั่นหมายถึงเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เขาไม่สามารถมาเลือกเราได้ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนไปตกหลุมรักเขาเอง แล้วก็ต้องเดินออกมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่ผ่านเข้ามาทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ มีบทเรียน มีประสบการณ์ความรัก แล้วก็ผ่านออกไป ทีนี้คนที่มีชีวิตคู่หรือว่าชีวิตความรักดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ เรื่องงานจะทำให้คุณไม่มีเวลาให้แก่กัน แล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะคิดมาก แล้วด้วย แล้วด้วยความที่ว่า ชาวราศีธนูไม่ชอบให้ใครมาเซ้าซี้ไม่ชอบให้ใครมาถามจุกจิกจู้จี้คุณอาจจะเบื่อคนรักเพราะว่าเขามีภาวะที่ว่าพูดไม่รู้เรื่องพูดแล้วต้องพูดย้ำอีกก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้นะคะแต่มันเริ่มจากการที่ทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีธนูที่เป็นผู้หญิงให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับมดลูกด้วยนะคะหรือว่าประจำเดือนผิดปกตินะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีธนูที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักแบบไหนแล้วหลังจากนี้เนี่ย คุณจะเจอรูปแบบความรักยังไงคราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีธนูไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอความรักแบบไหนมาบ้างคะ ชาวราศีธนู Ten of Pentacles คุณรักใครสักคนหนึ่งที่เขามีครอบครัวหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยแต่เขาดันเป็นคนที่สามารถเติมเต็มให้กับคุณได้คนคนนี้คือคนที่ทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกเสียใจอยู่อย่างนั้นน่ะกับเรื่องเดิมๆเขาไม่เคยทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยและเขาก็ดูมีความสุขมีเอ่อมีการสังสรรค์หรือว่ามีการกินอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วที่มันทำให้เขารู้สึกแฮปปี้แต่เขาก็ยังจะดึงคุณเข้าไปตัวคุณเองเนี่ยเหมือนจะ move on เป็นวงกลมวนอยู่กับคนคนเดิม มานานพอสมควรเลย เลยมันทำให้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยากที่จะรักตัวเองคุณอยากที่จะเลือกใครบางคนเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตคุณจริงๆจังๆแต่คุณไม่เคยทำได้เลยเพราะว่า เหมือนคนที่คุณพยายามที่จะ move on เนี่ยเขากลับมาวนในชีวิตคุณในรูปแบบที่กักเราให้อยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อน อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเป็นตัวจริงได้เป็นรักสามเศร้าอยู่ตลอดเวลาและคุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่ามีอะไรร่วมกัน ที่ ตัดกันไม่ขาดยังไงก็ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดยังไงก็ยังต้องกลับมาคุยกันอยู่อย่างนั้นนะคะมาเป็นที่ปรึกษามาเป็นหุ้นส่วนกันในชีวิตจริง ซึ่งภายในใจอ่ะคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเป็นหุ้นส่วนหรือว่าจำเป็นขนาดนั้นแต่ว่ามันมีการลง ลงทุนลงแรงกันในเรื่องของเงินไปแล้วมันเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถทิ้งกันออกไปได้และยิ่งทิ้งออกไปไม่ได้คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีธนูคนที่มีประเด็นเนี่ย คุณอยากถามเขามากๆหรือว่าคุณอยากจะพูดอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ค้างคาใจอยู่ในใจคุณมานานเนี่ยออกไปมากๆเลยอยากที่จะให้เขาตัดสินใจแต่เขาอะ ไม่เคยตัดสินใจให้กับคุณได้เลยว่าเขาจะเอายังไงกับปัญหาความสัมพันธ์นี้คุณก็อยากจะถามเขาไปอีกรอบซึ่งหลายๆคนที่เกิดในราศีธนูเนี่ยบางคนอาจจะได้ถามออกไปแล้วซึ่งคุณอาจจะได้คำตอบที่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่เลือกที่จะแก้ปัญหาให้กับเรา เขาไม่เลือกสักหนึ่งทาง เขาเลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองคน แล้วก็เขาเหมือนกับว่าพยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยยังต้องอยู่ณจุดเดิมที่เป็นตัวสำรองของใครอีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา คุณรู้สึกไม่พอใจมากๆ แล้วคุณก็ไม่แฮปปี้ด้วย ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าทั้งรักทั้งเกลียด อยากจะด่า อยากจะพ่นไฟ อยากจะพูดออกไปแรงๆ เพื่อให้เขารู้สึกเจ็บเหมือนที่เราเจ็บ แต่ถ้าถามว่าคุณทำได้ไหม คุณก็ไม่สามารถทำได้ คุณก็ทำได้แค่เมินเฉยออกไป เพราะว่าต่อให้คุณพูดอะไรไป เขาหันหลัง แต่เขาไม่ได้เดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะ เขาแค่หันหลังให้คุณ เพราะเขาไม่ฟัง แต่เขาไม่ได้เลิกกับคุณ หรือว่าเขาไม่ยอมเลิกนั่นเอง ทีนี้เนี่ย คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ย ไหนดูซิว่าอยู่ในราศีอะไรบ้าง หรือว่าธาตุอะไรบ้าง ธาตุลมอีกแล้ว ธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ราศีพิจิก คุณอาจจะไปเจอราศีพิจิกกับพิเอ่อ คุณอาจจะไปเจอราศีพิจิก ชาวธาตุไฟ หรือว่าชาวธาตุลมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของความรู้สึกกันค่ะว่า เขาคนนั้นเนี่ย และก็คุณเนี่ยรู้สึกยังไงต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ไหนดูความรู้สึกของทั้งคู่หน่อย ขอเริ่มจากชาวราศีธนูนะคะ คุณอะจริงๆอะ คุณอาจจะยอมรับกับตัวเองแหละว่าคุณรักเขาแบบเต็มอกเลย รักเขาแบบรักแบบจริงจังจริงใจอะคาดหวังอนาคตจากเขา แต่พอมานะตอนนี้คุณได้มองเห็นอีกมุมมองหนึ่ง ได้มองเห็นความร้ายกาจของเขาและได้เรียนรู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง มันเลยทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจไม่ถูก แล้วก็เลือกไม่ถูกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เพราะว่าคุณได้เห็นการกระทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากเขา รวมทั้งคำพูดที่ไม่ค่อยดี และคุณเองก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องนะ เหมือนคุณต้องอยู่ในเงาของใครอีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา คุณรู้สึกไม่แฮปปี้เลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ แต่พอมาเจอสถานการณ์นี้คุณก็รู้สึกผิดกับคนของเขา แล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเองด้วยเช่นกัน ความรู้สึกของคุณมันตีกันไปหมดเลย แล้วคุณก็เบื่อแล้วกับการที่ต้องวิ่งไล่ตาม เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหน็บหนาวมาก เขาเย็นชากับคุณเหลือเกินหลังๆมานี้ เขาไม่สนใจเลย เขาจะมาระบายแค่เวลาที่เขาเครียด หรือว่าจะหันมามองคุณแค่ช่วงเวลาที่เขาเครียดเท่านั้น ความสัมพันธ์นี้คุณไม่เคยได้ความชัดเจน และคุณก็ไม่เคยได้รับรู้เลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ แต่ที่แน่ๆคุณรักเขา ทั้งๆที่ก็รู้ว่าผิด รักนะ ทั้งที่รู้ว่าผิด ส่วนเขาคนนั้นนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ มันคือความที่ว่าคุณคุณอาจจะสังเกตได้แหละว่าทุกครั้งที่คุยกันคุณไม่สามารถเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาได้เลย เขาเป็นคนที่มีกำแพง เขาไม่อยากให้คุณก้าวก่ายชีวิตเขามากนัก เขาก็เลยตั้งกำแพงไว้ว่าคุณสามารถล้ำเส้นเขาได้แค่นี้ หรือว่าแค่นั้นเท่านั้นนะ ห้ามล่วงเกินไปมากกว่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วว่า Seven of Wands เขามองว่าคุณมีความพยายามแหละ พยายามที่จะดันทุรังให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตได้ มันไปต่อได้หรือว่ามันชัดเจนได้ แต่ด้วยความที่บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาขีดเส้นตายให้กับคุณเรียบร้อยแล้วว่าคุณก้าวเข้ามาในชีวิตเขาแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถเป็นตัวจริงได้ ซึ่งเขาชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ให้ มันเลยทำให้เขาเนี่ยทุกครั้งที่คุณพยายามจะชัดเจน เขาจะตีตัวออกห่าง แต่มันเป็นการตีตัวออกห่างในรูปแบบที่ว่าทิ้งคุณไว้ในรูปแบบความเงียบ แล้วก็กลับมาใหม่ เขาวนอยู่อย่างเงี้ยทุกๆครั้งหลายๆครั้ง คุณอาจจะเจอสถานการณ์เหล่านี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณน่าจะคุ้นชินได้แล้วอะเพราะว่าเขารู้ดีว่าคุณเนี่ยรักเขามากๆ แล้วคุณไม่สามารถหันหลังหนีให้กับเขาได้ และเขาอะพยายามที่จะ จูงจมูกให้คุณเนี่ย เอ่อเชื่อเชื่อในตัวเขา แล้วก็เชื่อฟังเขาให้คุณเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เขาต้องการก็คือ เป็นตัวสำรองไม่ต้องชัดเจน ไม่ต้องมีสถานะแต่อยู่กับเขาตรงเนี้ย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการเลย ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมของชาวราศีธนูนะคะ คนที่มีประเด็นความรัก ไพ่บอก The Fool อะไรที่มันเคยอึดอัดใจอ่ะ คุณจะทิ้งมันไปในช่วงเดือนมีนาคม คุณจะทิ้งในรูปแบบที่ว่าไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามีอะไร แต่ตัดสินใจแล้วว่าต้องตัดมันทิ้ง เพราะว่ามันหนักหนาเกินกว่าที่จะทน คุณจะรู้สึกอึดอัดเกินกว่าที่จะไปต่อไหว คุณอยากกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งที่ไม่ต้องรู้สึกทุกข์ ไม่รู้ ไม่ต้องรู้สึกเจ็บกับอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นคุณจะทำ คุณจะทำหรือว่าคุณจะทิ้งมันไปโดยที่ไม่คิดเลยว่าคุณจะต้องเจ็บหรือเปล่าในอนาคต หรือว่ามันจะทุกข์กับเราไหมในอนาคต ขอแค่ช่วงเวลาสั้นๆน่ะ คุณได้แฮปปี้กับตัวเอง ในช่วงเดือนมีนาคม คุณก็เลยจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น คุณจะมีความรู้สึกที่ว่าอยากกลับมารักตัวเองมากขึ้น อยากกลับมาเป็นเด็ก อยากกลับไปใส่ใจตัวเองมากขึ้น แต่ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะหายไปไหนไกล เพราะว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูเรามองว่าถ้ามันคาราคาซังมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย มันจะยังมีภาคต่อไปเพราะเขาจะยังไล่ตาม ต่อให้คุณจะทำเป็นเมินเฉยไม่คุยกับเขาในเดือนมีนาคม เขาจะยังสอดส่อง หรือว่าพยายามที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้ง เพื่อให้คุณเนี่ยกลับเป็นนกน้อยๆที่อยู่ในกรงทองที่เชื่องของเขานั่นเอง ทีนี้เรามาดูคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีธนูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่ได้บอกนะคะ ก็คือไพ่กำลังบอกว่าให้คุณใช้เวลานิดนึง ใช้เวลาใน การคิดวิเคราะห์ เรื่องที่อยู่ในมือของคุณมานานแสนนานก็คือเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแหละ ที่คุณสามารถที่จะปล่อยมันไปก็ได้ หรือว่าจะกำหรือว่าจะกำมันไว้ก็ได้เนี่ยไพ่บอกว่าให้เวลากับตัวเองนิดนึงว่าตัวเองอะต้องการตัดสินใจแบบไหน แต่ที่แน่ๆไพ่บอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่พยายามเร่ง มันจะทำให้คุณเจ็บ เร่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถตัดเขาได้นะ แต่ที่บอกว่าเร่งในที่นี้ก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าต้องการตัดเขาเดี๋ยวนี้ แล้ววันนี้ฉันต้องทำไม่ได้ มันจะกลายเป็นว่ายิ่งคุณเร่ง คุณยิ่ง นั่งนับวันรอ คุณจะยิ่งเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ยอมรับกับความเป็นจริงว่าเออฉันก็รู้สึกดีกับเขาแหละ แต่ฉันไม่สามารถรั้งเขาไว้ในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นค่อยๆถอยออกมาอะไรที่มันเร่งรีบเกินไป มันทำร้ายตัวเองนะคะ อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ การทำนายของชาวราศีธนู ยังไงก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ ก็รบกวนช่วยกดติดตามกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆ เพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะ ยังไงก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาสอบถามค่าครู หรือว่าจองคิวในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ